แล้วจะทนอยู่ไปทำไม ทำไมไม่เลิกกันไม่หย่ากันแล้วกลับมาอยู่บ้านเราล่ะ อันนี้เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งที่คนคอมเมนต์มาในคลิปที่บีบ่นผัวเมื่อวาน คลิปนี้บีจะขออนุญาตพูดถึงเรื่องน้องเนยให้ฟังที่เขามีผัวฝรั่งอะนะ อันนั้นก็เหมือนกันที่บอกว่าผัวไม่ให้เปิดพัดลมแล้วเขาร้องไห้ แล้วทีนี้ก็มี FC เขาอะไปคอมเมนต์ว่าทำไมไม่หย่าทำไมไม่เลิกกัน ผัวที่ดีคือผัวใหม่ ถ้าเป็นการคอมเมนต์สนุกสนานมันก็โอเค แต่คนที่บอกว่าทนอยู่ไปทำไมอย่างนั้นอย่างง้นอย่างนี้ เรื่องแบบนี้นะทุกคนมันไม่ใช่ว่าจะเลิกกันได้ง่าย ๆ เราต้องมีทางไปทางทำมาหากินของเราก่อน แล้วที่เขาโพสต์มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เขาอยากจะมาเล่าบริบทอะไรของเขาให้เราฟัง เราก็มีหน้าที่ฟัง ขนาดบียังไม่ไปคอมเมนต์เลย แล้วเรื่องพัดลมที่ผัวเขาไม่ให้เปิดอะบีจะเล่าเรื่องแอร์ของบีบ้าง ตอนนั้นนะบีอะอาศัยอยู่ที่ห้องเช่าสองคนผัวเมีย ซึ่งอาศัยอยู่ 2 ปี แล้วที่ญี่ปุ่นหน้าร้อนก็ร้อนชิบหาย หน้าหนาวก็หนาวชิบหาย บีขอให้สามีติดแอร์ ผ่านไป 2 ปีสามีไม่เคยติดแอร์ให้บีเลย จนพ่อปู่ตาย บีบอกเลยค่ะ ถ้าพ่อปู่ไม่ตายนะ บีไม่มีเพจ ไม่มีแอร์ให้ใช้แน่นอน พอพ่อปู่ตายปุ๊บอะบีถึงแบบอยากมาอยู่บ้านแม่ย่า เพราะว่าบ้านแม่ย่ามีทั้งแอร์มีทั้ง Wi-Fi นะ เพื่อที่จะให้บีอะมีโอกาสได้ทำเพจนี้ขึ้นมา ตอนนั้นน่ะ ชีวิตบีก็เป็นเหมือนน้องเนยเลย น้องเนยเขาบอกว่าผัวเขาไม่ให้เปิดพัดลม แต่ของบีก็คือบ้านไม่มีแอร์ หน้าหนาวทำได้สูงสุดก็แค่ต้มน้ำร้อนใส่ขวด แล้วก็เอาไปยัดในผ้าห่มนอน ส่วนหน้าร้อนทำได้ดีที่สุดก็คือ เอาผ้าเช็ดตัวนะไปชุบน้ำถอดเสื้อผ้านอนหมด แล้วก็เอาคลุมตัวถึงจะนอนได้ นี่แหละค่ะทุกคนกว่าคนเราจะได้แต่งงานกันได้กว่าจะอยู่ด้วยกันได้ มันไม่ใช่ว่า พอมีเรื่องบ่นอะไรให้ฟังก็มาบอกให้เลิกกันเลิกกันมันไม่ง่ายอย่างนั้น ส่วนคลิปนี้นะบีเอาตะไคร้มาทำสไลด์แล้วก็หั่นเก็บใส่ช่องฟรีซเอาไว้กินช่วงฤดูหนาวนะ ต้นตะไคร้ไม่ตายช่วงหิมะตก แต่ว่าเขาจะไม่มีหัวให้เรากิน ทางที่ดีที่สุดคือทำหั่นทำสไลด์แบบนี้ใส่ช่องฟรีซไว้ดีที่สุดค่ะ ใช้งานง่ายด้วย